ที่สวนสัตว์สงขลา การแสดงต่างๆของสัตว์ก็นับเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ ที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือน จะได้สัมผัสกับความน่ารักและความเฉลียวฉลาดของสัตว์ต่างๆ ที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งช่วงนี้รายการเล่าเรื่องเมืองใต้ จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับความน่ารักและความสามารถพิเศษของสัตว์ต่างๆ กันเลยค่ะ
ไม่ต้องเสียค่าบัตรผ่าน
การแสดงที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวมาอย่างช้านานในสวนสัตว์สงขลา คงหนีไม่พ้นการแสดงโชว์แมวน้ำแสนรู้ของเจ้าแมวน้ำ3ตัวนี้ค่ะ
ยังไม่หมดค่ะท่องเที่ยวรายการต่อไปสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปลาทูสดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ Thank you ติมากาเซขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ มีมารยาทขนาดไหนแล้วนะท่องเที่ยวได้100ไว้
การแสดงโชว์ของแมวน้ำนอกจากจะออกมาอวดความน่ารักแล้ว ความสามารถก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ทั้งควงฮูลาฮูป เลี้ยงลูกบอลข้ามรั้ว ใช้จมูกแบนๆเลี้ยงลูกบอลทั้งเล็กใหญ่ได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ
เล็งอยู่นานค่ะแต่สุดท้ายก็สำเร็จสะสมถึงลูกอุปกรณ์เป็นผู้ชนะค่ะนักท่องเที่ยวลุ้นดีกว่าน้องปิ๊กรู้น้องเพชรพี่โต้งพี่โต้งช่วยอะไรกับเขาน้องเพชรโจเลยลูกนี่ เห็นน่ะขึ้นไปยืนใหม่ที่เดิม รู้สึกว่ารอบนี้สับสนจังเลยนะคะ ยืนนิ่งๆลูกยืนนิ่งๆก้มลงมาก่อนไอ้นุ่มก็เก็บตังค์อย่างเดียวค่ะแมวน้ำที่นี่นะเห็นตังค์ไม่ได้นะท่องเที่ยวต้องขอไปนิดนึงค่ะ นี่ พี่เพชรบอกว่าเลี้ยงเป็ดเก็บเป็ดได้ครับนักท่องเที่ยว
อีกทั้งยังให้ผู้ชมได้ร่วมสนุกกับเจ้าแมวน้ำ3ตัวนี้ ด้วยการโยนของลงไปในสระน้ำ เจ้าแมวน้ำดำลงไปเก็บขึ้นมาได้อีกด้วยค่ะ สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้เป็นอย่างดีค่ะ
โยนลงไปอย่างรวดเร็วนะก็ยังเก็บขึ้นมาได้อะไรพี่โต้งตายแล้ว พี่เพชรจ๋า ฮัลโหล
นี่เป็นการแสดงโชว์ของวิถีชีวิตสัตว์ เป็นการแสดงโชว์รูปแบบใหม่ค่ะ โดยการจำลองผืนป่ามาไว้ในสวนสัตว์แห่งนี้ค่ะ เราจะได้เห็นถึงพฤติกรรมตามธรรมชาติของสัตว์เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นหมูป่า
ที่มีมากกว่า 50 ตัว
นกเหยี่ยว
ภายในเย็น แต่มีไม้ได้อย่างดี
หมีขอ
หมีขอเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนเวลากลางวันมันมักนอนอยู่ตามโพรงไม้สูง
ที่ออกมาโชว์วิถีชีวิตตามธรรมชาติของการกิน
ชอบออกหากินตามลำพัง
และยังมีตัวนากเล็บสั้นที่ทยอยกันออกมาเก็บกระป๋องที่กำลังลอยอยู่ในน้ำค่ะ
เล็กเล็บสั้น แถบสีบนโหนกจะไม่มีเหมือนเพศผู้ นกกระหังลูกไม้ป่า และสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กๆ
และนกหลายชนิดที่บินโฉบเฉี่ยวไปมาอีกด้วยค่ะ
Of feeding her and the young while she is in the nest. If the male is captured or killed before the female emerges.
และอีกการแสดงหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ การแสดงให้อาหารเสือค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่ทางสวนสัตว์นำอาหารเข้ามาหลอกล่อ เพื่อให้เห็นความแข็งแรงของเสือในการล่าเหยื่อ เสือจะทำการกระโดด ปีนป่ายและว่ายน้ำเข้ามาขยุ้มอาหาร ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกันลุ้นได้อย่างน่าตื่นเต้น และนอกเหนือจากเวลาการแสดง มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ให้อาหารเสือ นับเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ต้องสัมผัสในการมาเที่ยวสวนสัตว์แห่งนี้ค่ะ ในสวนสัตว์สงขลาแห่งนี้เป็นที่น่าภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพราะที่นี่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์หายาก อย่างนกเงือกค่ะ ที่นับวันจะมีจำนวนลดน้อยลง พื้นที่ที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกเงือกในสวนสัตว์สงขลาแห่งนี้มีถึง 8 ไร่ค่ะ ซึ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและมีจำนวนของนกเงือกกว่า 40 ตัว ซึ่งนอกจากท่านผู้ชมจะได้เห็นวิถีชีวิตของนกเงือกแล้ว คุณผู้ชมยังสามารถให้อาหารนกเงือกเหล่านี้ได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับขอเรียนเชิญผู้ปกครองนะครับ เยาวชนและก็นักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ สวนสัตว์สงขลาเองเราได้เตรียม หลายสิ่งหลายอย่างกิจกรรมที่หลากหลายนะครับในการรองรับในช่วงปิดเทอมดังกล่าวนะครับที่ได้เห็นชัดเจนก็คือเรื่องของกิจกรรมโชว์ความสามารถของสัตว์ซึ่งตอนนี้สัตว์แสดงกันเองนะครับประมาณ 4-5 นาทีซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดแล้วก็คิดว่าเป็นที่สนใจของท่านและตอนนี้เป็นที่ที่เขาเรียกฮือฮามากๆนะครับสวนสงขลาเองนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสิ่งใหม่เรามีนะครับก็คือเรื่องสวนน้ำแต่สิ่งเก่าๆเราก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับคิดว่าหลังจาก 23 หรือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราคงได้เจอท่านในส่วนของ สวนน้ำสงขลาและก็กิจกรรมทั่วๆไปของสวนสงขลาครับผม
นี่เป็นเพียงบางส่วนของสัตว์นานาชนิดที่รวบรวมไว้ในสวนสัตว์สงขลาค่ะ ในช่วงวันหยุดนี้สวนสัตว์สงขลาก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีที่คุณผู้ชมสามารถพาเด็กๆและครอบครัวเข้ามาพักผ่อนชมความน่ารักของสัตว์นานาชนิดและความชุ่มฉ่ำกับสวนน้ำมีทางเลือกใหม่ๆที่น่าตื่นตาตื่นใจและสามารถสัมผัสกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์เหล่านี้ซึ่งจะเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวได้เข้าเยี่ยมชมกันทุกวันค่ะ
กลับมาพบกับรายการเล่าเรื่องเมืองใต้ได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะสำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องเมืองใต้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ